วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่แล้วไม่อยู่นะคะ มีแค่พี่เตยวันนี้มาเจอกับฝนคนเดิมค่ะ จำได้นะคะเล่นกิจกรรมอาทิตย์เลยนะคะวันนี้เหมือนเดิมค่ะกดแชร์มีแจกของค่ะ แจกนะคะใบจากแปดนิ้วค่ะขัดเงาแบบนี้ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ค่ะวันนี้เราประมูลชุดหางสั้น เอส ซี สามร้อยนะคะราคาตอนนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ อ่ะเล่นหน่อยไม่รู้ว่ามีลูกค้าเล่นด้วยไหม จะให้ทายตัวเลขนี่ เขาจะมีตัวเลขหลักหลัง หลังธนบัตรเป็นตัวเลขสองหลักสุดท้ายละกันสองหลักเท่านั้น แตกแล้วค่ะ แค่ความแตกแล้วค่ะแปดสิบแปดค่ะ เป็นคุณพี่สุรศักดิ์ท่านเดิมเอ้า อ่า แปดสิบแจ้งเลย ค่ะ เก้า แปดค่ะ ปิดขึ้นมาเลยนะหนึ่งค่ะ ศูนย์ปิดประมูลค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่า แอดมินจะเห็นเป็นคอมเมนต์ของใครนะคะเพราะอ่ะ เรายึดเน็ตของแอดมินเป็นหลัก